นวัตกรรมสร้างอาชีพวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับงานฝีมือ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเปลือกหอยแมลงภู่ เปลือกหอยแมลงภู่ที่เรากินกัน แล้วทิ้งและกลายเป็นวัสดุที่ไร้คุณค่า วันนี้ครับ เปลือกหอยแมลงภู่จะกลายเป็นของมีค่า จะกลายเป็นเครื่องประดับ จะกลายเป็นเครื่องตกแต่งที่เราเห็นตามร้านตามตัวสุภาพสตรี คนที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเปลือกหอยแมลงภู่ว่ามีกระบวนการทำยังไงทำยังไงถึงสวยงาม ขอต้อนรับอาจารย์สุรพันธ์จันทนสุตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์สุรพันธ์ตอนนี้อยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับผม ครับ
อาจารย์ครับ ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะทำวัสดุ รีไซเคิลพวกนี้ครับอาจารย์ครับ
อ่า ก่อนที่จะ มาถือหอยแมงภู่ตัวเนี้ย
ครับ
นะผมเป็นคนที่ชอบอ่าทำงานประดิษฐ์
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่าง ผม นำร่มนะ
ครับ
ผ้าร่มจากร่มที่ชำรุดเนี่ย
ครับ
เอามาทำเป็นเรือใบได้
นอกเหนือจากร่มแล้วมีอะไรอีกไหมครับอาจารย์
แต่ผ้า ก็จะมีพวกงานจากเศษไม้เก่า
เศษไม้
ครับเศษไม้เศษไม้เก่าทำเป็นตู้ตู้ไปรษณีย์บ้าง
เศษไม้ ครับ
นะครับ ต่อเป็น วัสดุ
ครับ
กล่องบ้างอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ไม้ไอติมเคยเอามาทำไหมครับอาจารย์
ไม้ไอติมก็เคยครับ
ไม้ไอติมด้วย
ครับ
ก่อนที่จะเป็นหอยแมงภู่
ครับครับ ก็ทำมาหลากหลาย แต่ว่าพอมาเจอหอยแมงภู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่ว่า เราเราได้ใช้มัน คุ้ม
อาจารย์ทำไมต้องเป็นหอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่มีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีมุก
ครับ มีมุก
ที่เปลือก แต่เราไม่เห็นนะ
อาจารย์มุกตรงไหนเขียวตลอด
นะฮะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ผมขัดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย ถ้าเราเราขัดเนี่ยเราจะ เห็นว่ามันมีสีลุ้ง
ขัดจากเขียวๆตรงนี้
ครับ
อาจารย์ขัดยังไงครับ ยากไหมครับในการขัดเนี่ย
อันนี้ก็ ต้องใช้วิธีการเจียออก
อ๋อฮะ
นะเจียก็จะใช้หินเจีย
ครับ
นะหินเจียที่ ใช้มือหมุนก็ได้ครับ เป็นหินเจีย เป็นใบเพชรนะฮะ
ใช้เวลานานไหมครับในการขัด
ก็ห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้ว
อืมต่ออัน
ครับ ต่อหนึ่งฝา อย่างอันเนี้ยสิบนาทีก็ได้
แสดงว่า แสดงว่าแนวคิดอาจารย์นี่คิดตลอดเวลาว่าจะทำอะไรจากวัสดุรีไซเคิลคิดตลอด
ครับ แต่พอมาเจอหอยแมงภู่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่า นอกจากเนื้อมันอร่อยแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งเปลือกทุกครั้งที่ทานใช่ไหม
อ๋อฮะฮะฮะ
แต่เมื่อก่อนผมทิ้งแต่ตอนนี้ผมเก็บแล้ว
แสดงว่าเป็นคนชอบทานหอยแมลงภู่
ครับครับ
โอเค
อร่อยดีครับผม
ครับผมแล้วอาจารย์เอาเวลาที่ไหนไปทำกลางวันก็สอนหนังสืองานวิจัยก็เยอะแยะ
ก็ ผมใช้เวลาช่วงเช้ามากกว่า
ตื่นก่อนคนอื่น
เราตื่นเร็วนิดนึง
ครับ
หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เราทำให้ให้อยู่ในเวลาเนี่ยเราก็ได้งานอย่างน้อยห้าอันสิบอันเนี่ยเราก็ได้แล้ว
อืม หนึ่งชั่วโมงนี้อาจารย์ได้งานห้าอันสิบอัน
ครับได้
แล้วอาจารย์เอาต้นแบบเอาอะไรมายังไงครับมันมีนวัตกรรมยังไงในการทำ
ก็เราเราก็ต้องทำการออกแบบก่อน
อ
นะออืกแบบก่อนว่าชิ้นงานของเราอย่างเราทำเครื่องประดับเนี่ยนะ
ม ครับ
เราก็ทำงานลักษณะงานวิจัยเราก็ต้องลงภาคสนามหรือว่าสำรวจก่อนว่าความต้องการ
อาจารย์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไหมครับตรงนี้ในการออกแบบ
ก็ผมใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบ
อาจารย์สอนวิชานี้อยู่ด้วย
ครับครับเพราะมันจะมันจะเห็นงานก่อนที่จะทำ
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็สามารถแก้ไข
อืม
หรือว่าดัดแปลงได้เร็ว
ครับ
นะครับ
แสดงว่าความคิดสร้างสรรค์ของอาจารย์นี่เกิดขึ้นในช่วงที่มันสดตอนเช้า
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะช่วงเช้า
ส่วนใหญ่ สดใส แล้วก็มาสร้างสรรค์
ครับ
เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นเป็นนวัตกรรมกระจารเกิดจากการผสมของเทคโนโลยี
ถ้าเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นอาจารย์มีอะไรมาโชว์ล่ะครับวันนี้
ครับ ผมทำเป็นพวกงานเครื่องประดับ
เครื่องประดับอย่างเช่น
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเข็มกลัด
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
นะฮะ ต่างหู
ต่างหูนะฮะ
นะครับ พวงกุญแจนะครับ
นี่เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นของผู้หญิงของผู้ชายด้วย
นะครับ ก็เข็มกลัดก็เป็นผู้ชายก็ได้
วัสดุวัสดุที่เห็นนี่มาจากหอยแมลงภู่ทั้งนั้น
นะครับ หอยแมลงภู่ข้างในมันจะมีมันจะมี
ครับ
สีรุ้งอยู่นะอันนี้ผมเจียออกมาให้เห็นนะ
ครับ ครับ
อันนี้ผมเจียเจียออกมาให้เห็นว่า
ครับ
เบื้องหลังของสีเขียวที่เป็นคราบสกปรกนะ
อืม
เราเราเจียออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีรุ้ง
ครับ
นะเช่นเดียวกับด้านหลัง
สมมุตินะครับอาจารย์สมมุติผมเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของโรงงานผมได้ต้นแบบจากอาจารย์มาแล้วผมไปทำชั่วโมงหนึ่งได้เป็นร้อยคู่ผมใช้เทคโนโลยีเข้ามาเข้ามาทำงานทำให้มันได้ปริมาณเยอะ
ครับ ครับ
ครับแต่อาจารย์ก็ยังทำได้ห้าคู่
ครับ
ครับมันจะเป็นจะ
อืม
มีผลอะไรไหมครับอาจารย์งาน handmade กับงานเทคโนโลยี
แต่พูดถึงพูดถึงงาน handmade เนี่ย
ครับ
มันจะได้ราคานะ
อืม
ถึงแม้ว่าเราทำห้าคู่อาจจะมีส่วนที่เพี้ยน
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่ balance หรือว่าแตกต่างกันบ้างเนี่ย
เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนั้น
อยู่อยู่ความไม่เท่ากันเป๊ะ
ครับแต่ถ้าเป็นลักษณะใช้เครื่องทำหรือ
อืม
ปั๊มออกมาจำนวนมากเนี่ย
มันเป๊ะเกินนะ
นะครับ มันก็จะไม่ได้ราคาเท่าไหร่
เนาะ
นะเพราะคนผู้ซื้อเนี่ยเขา อาจจะต้องถามก่อนว่าทำด้วยอะไรใช้ยังไง
ครับ
เราตอบได้เลยว่า เราทำด้วยมือแฮนด์เมดนะอย่างนี้ก็
ครับ
ไปได้ตลอด
แสดงว่าเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้
ครับ
มีมูลค่า
อยู่ที่ตรงนี้ด้วย
ราคาสูงด้วย
ครับได้ราคากว่า
ครับ
นะครับและที่สำคัญได้ทางด้านจิตใจนะ
ครับ
นะมีคุณค่าทางด้าน
คือถ้าผมซื้องานอาจารย์ไปนี่ก็คือผมสามารถบอกต่อได้เลยว่านี่
จิตใจ
handmade ทำมือ
ครับทำมือ
อาจารย์สุรพันธ์เป็นคนทำ
เป็นคนทำ
เออราคาไม่เกี่ยง
ครับผมตั้งราคาได้ตัวผมเอง
อืม เออนะฮะตามใจปรารถนา
นะ ครับ
ครับ อาจารย์มีความสุขนะครับทำตรงนี้
มีความสุขดีเพราะว่าผมทำลักษณะว่าไม่ทำเยอะ
อืม
ผมทำช่วงเช้าๆวันละห้าอันพอแล้ว
ครับ
แต่เราอาจจะทำทุกวันก็ได้ใช่ไหมมันก็ได้เยอะเอง
มันเหมือนอาจารย์สะสมนิสัยนี่มาตั้งแต่เด็ก
มันเหมือนกับเรา เราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
ครับ โดยเฉพาะช่วงที่สดๆตอนเช้า
ครับ
ครับ
เวลาเช้าหนึ่งชั่วโมง นะ เวลาเป็นเงินเป็นทองใช่ไหม
ครับ
หนึ่งชั่วโมงผมอาจจะได้เงินใช้สี่ห้าร้อยก็ได้
อืม ครับ สะสมความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาตอนเช้านะตอนที่ขณะคนอื่นยังไม่ตื่น
ครับ ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว
ครับ ครับ กลายเป็นนิสัยเลยนะฮะ
ครับ
กลายเป็นนวัตกรรม
ก็เป็น อย่างที่ว่า
ถูกต้องฮะ
แล้วมีความสุขนะ
ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ทำตรงนี้แล้ววัสดุเนี่ย อาจารย์เอามาจากร้านอาหารหรืออะไรที่ของกินเหลือใช้ตอนนี้มีเพียงพอไหมครับที่จะทำวัสดุเอ่อทำงานของอาจารย์
เฉพาะเฉพาะที่ ผมผมใช้อยู่เนี่ย นะก็ถือว่าพอแล้วเพราะว่า ในในหอยหนึ่งกิโลเนี่ย
ครับ
นะครับ เราได้เปลือกได้เปลือกจำนวนมากอยู่แล้ว
ครับ
นะครับต่อไปนี่เวลา พรรคพวกหรือเพื่อนฝูงที่เขาจะทิ้งเปลือกหอยแมงภู่แล้วขอเขา
อืม
นะ
<laughs> ฮะ
ขอเข้ามาแล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้วแลกกันไป อย่างนี้ให้เขา
อ๋อ ครับ
เออมีของมาแลกนะอะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้น
ผมว่าอาจารย์เพื่อนจะเยอะขึ้นนะ
<laughs> คน
<laughs>
คนก็จะ เอาเปลือกหอยมาให้ผมเก็บไว้ผมก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ เพราะผมดูแล้วคนไทยชอบชอบรับประทานหอยแมลงภู่
นี้ได้ ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหอยแมงภู่ซื้อง่ายนะ
ครับ อืม ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ถ้าไม่มาคุยกับอาจารย์สุรพันธ์ผมก็ไม่ทราบว่ามีผลิตภัณฑ์จากหอยแมงภู่หอยแมลงภู่มากขนาดนี้ครับ
ครับ หอยแมลงภู่ อ่าราคาถูกนะ
อืม
บ้านเรานี่หอยแมลงภู่ราคาถูก
ครับ แสดงว่า วัสดุรีไซเคิลมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง ซึ่งผมหมายถึงว่านอกเหนือจากหอยแมลงภู่ถ้าเรามีแนวคิดดีๆแนวคิดใหม่
ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งได้
ๆครับ ที่สามารถสร้างอาชีพได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นคนที่มีแนวคิดว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยเกิดขึ้นได้ก็เอาจากวัสดุพวกนี้ขึ้นมาได้เลย
วัสดุที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่เราเห็น
มองไม่เห็น นั่นน่ะสิครับ
ตรงเนี้ย คน
ครับ
คนที่มองเห็นก่อนนะ
อาจารย์สุรพันธ์ครับ
จะได้เปรียบ
วันนี้เราคุยกันแรกๆเนี่ยเอาละเรารู้แล้วล่ะว่าทำยังไง จากนี้ไปผมอยากให้อาจารย์พาผมไปดูขั้นตอนและวิธีการทำหน่อยดีไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับอาจารย์เดี๋ยวนำทางผมเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมผมจะเชิญไปดูขั้นตอนกระบวนการทำ
ครับ
อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับอาจารย์สุรพันธ์จันทสูตรจะพาท่านผู้ชมและผมไปดูกระบวนการและขั้นตอนวิธีการทำผลิตภัณฑ์จากหอยแมลงภู่ครับ เรามาดูวิธีการทำสิ่งประดิษฐ์จากหอยแมลงภู่กันต่อครับอาจารย์สุรพันธ์ครับ
ก่อนอื่นเราจะต้องมีอุปกรณ์แล้วก็วัสดุนะครับ
ครับ ครับ
วัสดุเราก็จะมีอยู่สองชนิดนะฮะก็คือเปลือกหอยและไม้
ครับ
นะครับ วัสดุเปลือกหอยอย่างที่บอกว่าเราจะ นำมาใช้นะครับด้วยกันสองแบบนะ
นี่คือหอยที่ผ่านการเจียแล้ว
ครับ อันนี้เป็นหอยที่ ผ่านการเจีย
ครับ
ครับ
อาจารย์ใช้อะไรเจียครับ
วัสดุ ประกอบด้วยเปลือกหอยแต่เราจะต้องมีเครื่องมือ
ครับ
นะครับจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการทำงานนะครับก็คือหลักๆเลยคือเครื่องเครื่องเจีย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเครื่องเจียแบบ ใบเพชรนะฮะ
อืม
จะสังเกตว่าจะเป็นกากเพชรอยู่แล้วก็จะมีน้ำหล่ออยู่
ครับ
เครื่องเจียเนี้ยเวลาเจียเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีฝุ่น
ครับ
นะครับไม่มีฝุ่นแล้วก็เราสามารถที่ควบคุมด้วยการใช้มือหมุนนะครับ
อาจารย์สาธิตนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะเพราะในนี้มันจะเป็นน้ำหล่ออยู่นะครับ แล้วก็หมุน นะครับหมุน ตรงนี้ยังไม่มีการเจียนะครับอันนี้เจีย นี่นะครับ นี่ฮะ
อ๋อครับ
เราเจียเอาสีเขียวออก
อืม
เพื่อให้แสงมันผ่าน นะครับ
ถ้าเจียเสร็จก็จะมาเป็นอย่างนี้
เจียเสร็จออกมาก็เป็นตัวนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
จากนั้นนะฮะเราก็จะมา ทุบหรือมาหัก หรือมาตัดถ้าตัดเราก็จะใช้เครื่องตัด
ครับ
นะฮะเครื่องตัด ซึ่งเป็นใบเพชรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ ใช้ไฟฟ้า
ครับ
นะครับตัดออกมาจะได้เปลือกหอยที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับ
เป็นแบบนี้
นี่ครับ
อืม
เป็นเส้นแบบนี้
ลายแล้วแต่เราเลือกจะเลือกว่าจะตัดยังไงก็ได้
นะครับ เราจะตัดเป็นเส้นไว้นะครับความกว้างแล้วแต่ นะครับกว้างหรือแคบก็ได้นะเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่นะครับ อันนี้วิธี แบบที่หนึ่งนะครับเป็นการใช้เครื่องตัดแบบที่สองนะง่ายมากก็คือเป็นการทุบหรือการงอหัก
หักหักด้วยมือธรรมดาก็ได้
หักด้วยมือธรรมดาเลยครับหักเลยครับ
อ๋อ
เพราะเปลือกหอยที่เราเจียแล้วมันจะบาง
ครับ
มันจะนิ่ม
อ๋อครับ
นะฮะ อันสังเกตเห็นไหมครับ
จะมีเงานะฮะ
เปลือกมันจะบางแล้วเราก็หักได้
ครับแล้วทำไงต่อครับอาจารย์
นะครับ หรือว่าเราจะทุบก็ได้นะครับตรงนี้
อืม
นะฮะอันนี้ก็ได้กองนี้
ครับ
นะครับ อ่าเครื่องมือตัวต่อไปนะครับคือเลื่อยนะครับ
เลื่อย
เลื่อยตัวนี้ เราไว้สำหรับเลื่อยไม้ นะครับเลื่อยไม้นะตามแบบที่เรา ฉลุนะครับอย่างตัวนี้นะครับผมก็ติดแบบไว้
อืมเลื่อยตามแบบนี้เลย
นะ เลื่อยเลื่อยเลื่อยไปตามแบบ
ครับ
นะครับเลื่อยตามแบบก็จะได้ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้
ลายแล้วแต่เราจะทำ
นะครับ
แล้วแต่เราจะคิด
นะครับ เชฟหรือว่าเอาไลน์หรือว่ารูปร่างเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบ
ครับ
นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะย่อขยายหรือ Copy ได้จำนวนมากนะครับ
อืม
ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
พอได้ชิ้นงานอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ นำแบบที่เราปริ้นหรือถ่ายเอกสารนะครับจาก จากตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสีดำเสร็จแล้วเราเอากรรไกรตัด นะครับ นะฮะดูนะฮะตัดในส่วนของ กระดาษสีขาวออกนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้ นะครับ
ครับ
นะให้กล้องดูนะฮะก็จะได้เป็นตัวนี้ นะครับ พอได้ได้อย่างนี้แล้วเราจะต้องมาติดกาวลาเท็กซ์นะครับติดกาวลาเท็กซ์เพื่อรองพื้น ของ ของงานเรานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในการติดกาวตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดานะครับ
ครับ
เราก็ทากาวลงบนชิ้นงาน นะครับ
ก็ทำง่ายๆเลยนะฮะสามารถทำได้ที่บ้านเลย
ง่ายๆฮะทา ทาลงบนชิ้นงานนะเราเราอย่าไปทาลงบนไม้นะครับทาบนชิ้นงาน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ปิดลงบนบนไม้ พอปิดลงบนไม้เสร็จแล้วเราก็ ใช้เปลือกหอย
ครับ
นะครับเปลือกหอยที่เรา เตรียมไว้จะเป็นแบบเป็นเส้นหรือเป็นแบบทรงธรรมชาตินะครับ
ก็จะได้ลายวางตรงแบบนี้
เอามาวางเรียง นะครับเอามาวางเรียงไว้ที่ชิ้นงานของเรานะครับอันนี้ก็จะได้ชิ้นงานที่
ได้ลายนี้ ครับ
มีเปลือกหอยวางอยู่ นะครับ อย่างนี้นะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วที่เป็นเงามันๆเคลือบยังไงครับอาจารย์
อันนี้อันนี้ก็เป็นการกระบวนการขั้นสุดท้ายคือการเคลือบผิว นะเราอาจจะใช้
อ๋อ
แลกเกอร์สเปรย์กระป๋อง
ครับ
พ่นนะครับหรือจะหยอดด้วยอีพ็อกซี่
อ๋อ
นะครับ
เสร็จแล้วเป็นตุ้มหูก็เอามาใส่อย่างนี้เลย
หรือจะ ครับถ้าเรา ใส่เป็นพวงกุญแจ ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเป็นทำงานที่ใหญ่ขึ้นนะอย่างเช่นกรอบรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่ เราต้องออกแบบว่า รูปทรง
ครับ
นะครับแล้วก็เอาเปลือกหอยแมงภู่ ไว้วางไว้ตรงจุดไหนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เปลือกหอยแมลงภู่ทำอะไรได้มากกว่าที่คิดทำอะไรได้มากกว่าที่เรามองเห็น อยู่ที่แนวคิดของเราที่จะสร้างสรรค์ นวัตกรรมท่านสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้ครับ วันนี้อาจารย์สุรพันธ์จันทนสุตจากศิลปกรรมศาสตร์ มาเล่าให้กับพวกเราฟังพอเป็นไอเดียครับว่า วัสดุที่เราทิ้ง วัสดุที่เราไม่เห็นค่าเราสามารถทำอะไรได้มากมาย วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุรพันธ์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ